ก็สวัสดีครับ ผม Aesdy DIY วันนี้พาท่านผู้ชมมาดู เครื่องซักผ้านะครับ มาดูนี่ครับ ฝาดึงเครื่องซักผ้าครับ มันหักลักษณะอย่างนี้ นี่ครับ มาดูนี่ครับ ดูใกล้ๆเลยครับ ปกติฝาปิดจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราดึงมันก็จะ ฝาถังมันก็จะออกครับ แต่ทีนี้ถ้ามันหัก แล้วเราจะทำไงวันนี้ผมมีวิธีที่จะเปิดฝาถังให้ ท่านผู้ชมครับ ง่ายๆเลยครับผม นี่เห็นไหมครับ ดึง ดูใกล้ๆครับ นี่ มันหักแล้วครับ ข้างในก็หักครับ เดี๋ยวผมถ่ายดูครับ เห็นไหมครับนี่ ข้างในก็หักเหมือนกันครับ พอมันหักแล้วเราดึงมันก็จะไม่ออก ลักษณะนี้ดึงยังไงก็ไม่ออกครับ ออกแรงยังไงก็ไม่ได้ครับ <coughs> ให้ท่านผู้ชมทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ฝาเครื่องซักผ้าฝาหน้าที่ มือจับหักอย่างนี้หรือว่า สวิตช์ ประตูเสียลักษณะอย่างนี้ ให้ท่านผู้ชม ทำแบบผมแนะนำครับ เริ่มกันเลยครับผม ถอดน็อตสองตัวนี้ครับ ถอดน็อตสองตัวที่อยู่ด้านหลังนี่ครับ นี่อยู่อย่างนี้ครับ ถอดน็อตสองตัวนี้ออก แล้วก็ดันฝาไปด้านหลังครับ เอาฝาออกครับ ทีนี้ นี่เราก็ดันถังไปด้านหลังก่อนครับนี่ ดันถังซักไปด้านหลังแล้วก็เอา หาอะไรค้ำไว้ครับ โดยที่ผมจะเอาไขควงนี่ค้ำไว้เห็นไหมครับ พอค้ำไว้เสร็จแล้วก็จะเห็น มองลงไปก็จะเห็น ลำไรลำไรอยู่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็จะเห็น อ่า อาจจะมือผมบังนะ อ่ะผมถ่ายเห็นชัดๆนี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะเห็น สวิตช์ safety ประตูอยู่ครับ ถ้ามองดีจะเห็นอยู่ ผมถ่ายดูนะ สวิตช์ safety ประตู นี่ครับ กล้องไม่โฟกัสครับผม นี่ พอเห็นสวิตช์ safety ประตูมันก็จะมีเดือยออกมานิดนึงครับ มันจะถ่ายยังไงให้ท่านผู้ชมเห็นดี นี่ครับมุมนี้เห็นอยู่ครับ มันจะมีเดือย <coughs> ซึ่งเป็นคลิปล็อกเป็นโผล่ออกมานิดนึงครับผม กล้องไม่โฟกัสให้ครับ อยากให้เห็นมากเลยครับ ท่านผู้ชมนึกภาพตามแล้วกันครับผม มันจะเป็นเดือยล็อกประตู หัวโผล่ขึ้นมาครับ เพราะว่ามันแคบมากมันถ่ายยาก โอเคครับผม ก็ ให้ท่านผู้ชมหาไขควงแบนตัวเล็กๆสั้นๆอย่างนี้นะครับ สอดมือเข้าไปแล้วก็ดัน ดันตัวล็อกประตูให้มัน ดันให้มันง้างออกครับ พอง้างออกท่านผู้ชมก็ดันประตูออกเลยครับ แล้วประตูก็จะเด้งออกครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอดมือเข้าไป แล้วท่านผู้ชมดูข้างหน้านะครับ ถ่ายดูข้างหน้าไว้ครับ ตรงนี้ครับ ถ่ายให้เห็นประตูกลมๆนี้ครับ นี่ครับ เอาถ่ายตามผมสอดมือนะครับนี่ ผมสอดมือเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วผมจะดันเดือยประตูแล้วเราก็ถ่ายข้างนอกครับโอเคครับ ถ่ายให้เห็นประตูด้วย ก็จะสอดมือเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะยากๆนิดนึงครับ ให้เอามือลูบๆคลำๆดูครับ พอเห็นเดือยประตูก็ดันออกครับ ออกแรงนิดนึงครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ มาดูด้านนี้ครับผม <coughs> นี่ก็ดัน นี่ครับ ที่ผมสอด ที่ผมสอดไขควงเข้าไปนะครับ ดูนะครับ ผมจะเอาไขควงดันตรงหัวตรงนี้ครับนี่ ด้านในเราจะมองไม่เห็นครับ ผมจะเอาไขควงดันหัวตรงนี้ครับ ออกแรงนิดนึงครับนี่ พอดันปุ๊บประตูก็จะออกทันทีครับ เห็นไหมครับ มันเป็นลักษณะ เหมือนเงี่ยงเบ็ดปลาครับผม ถ้าเราไม่ดันหัวมัน มันก็จะไม่ออกครับ เนี่ยดันหัวมันอย่างนี้ครับ ลักษณะที่สอดมือเข้าไป ดันหัวอย่างนี้ครับ พอดันมันก็จะหลุดออกมาครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นทริคน้อยๆ เล็กๆน้อยๆจากช่อง Aesdy DIY ครับผม ก็ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Aesdy DIY ด้วยครับ เพื่อที่จะให้ผมทำคลิปที่ดีมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆและสังคมต่อไปครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ